ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวที่ไส่ยาจุดกันยุ้งนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ แกะจากถุงพลาสติกนะครับ นี่นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ สวยมากเลยนะครับ ทำจากเหล็กอย่างดีนะครับ นี่ก็เป็นที่ใส่เชือกนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็แกะออกมาดูนะครับ เวลาเราไส่ยาจุดกันยุ้ง เราก็จะใส่อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีรูนะครับ มีรูไว้ให้ควันออกพอเวลาเราไส่ยาจุดกันยุ้งตรงนี้ ก็ควันจะออกมาทางนี้นะครับ นี่ก็ออกมาทางนี้ด้วย นี่สินค้ามันเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นสินค้านำเข้าจากมาเลนะครับ พอเวลาเราไส่ยาจุดกันยุ้ง เราใส่ตรงนี้นะครับ ยาจุดกันยุง ก็เราจะปิดฝา เป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นแบบนี้ หน้าตามันสวยมากเลยครับ ทีนี้เราก็เวลาเราจะใช้งานนะครับ เราก็จะเอาเชือกเส้นหนึ่งนะครับ นี่มันจะเป็นที่ร้อยนะครับ ที่ร้อยเชือกนะครับเขาทำไว้แล้วนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะร้อยมาอย่างนี้นะครับ ร้อย ร้อยเลยร้อยเลย ร้อยอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เชือกนี้ก็ผูกที่เอวนะครับ เชือกนี้ไว้ผูกที่เอวนะครับ นี่สินค้าเป็นอย่างนี้นะครับ สวยมากเลยนะครับ ใครสนใจสั่งซื้อก็ ติดต่อทางนี้เลยนะครับ หรือว่าทาง Facebook ก็ได้นะครับ ทาง Facebook ก็คือ ชื่อ Facebook Aduenan Vtg นะครับ เหมือน YouTube นี่แหละ สามารถติดต่อผมได้ทั้ง 3 ช่องทางนะครับ Facebook แล้วก็ YouTube แล้วก็เพจ Aduenan Vtg ทั้งสามช่องทางเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ อันละ 100 ค่าส่ง 30 บาทนะครับ เป็น 130 นะครับ จ่ายปลายทางก็ได้นะครับ มีปลายทางครับ 130 บาทนะครับ นี่นะครับ สามารถพกพากันยุงเข้าสวนได้นะครับ สบายเลยนะครับ มีอันนึง นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ เอาลองใส่ให้ดู เอา นี่มีนายแบบใส่ให้ดูนะครับ ดูอย่างนี้ เอาดูด้านหลังหน่อย นี่นะครับ โอ้ สวยมากเลยนะครับ นี่นายแบบก็หล่อมากเลยนะครับ นี่ นี่ ผูกเลย ผูกเลย โอ้ สวย หันมาด้านหน้า มาด้านหน้า หันเลย หันเลย จะตั้งด้านหน้าก็ได้ จะตั้งด้านข้างก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ ตั้งด้านไหนก็ได้ นี่ สวยเลยนะครับ นี่ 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 อ้าว เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะ
ใครสนใจก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ ทั้งสามช่องทางครับ ทาง Aduenan Vtg เฟซ เพจ และก็ YouTube นะครับ ติดต่อได้สามช่องทางนะครับ อันละ 100 อันละ 100 อันละ 100 นะครับ ค่าส่ง 30 บาทนะครับ สินค้ามีพร้อมส่งนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าของจะขาดสต็อก ของนำเข้าจากมาเลนะครับ สินค้ามีพร้อมส่งแน่นอนครับ สนใจก็สั่งซื้อมาเลยนะครับ ถ้าซื้อเยอะๆ ก็จะให้ในราคาที่ถูกนิดหน่อย ก็จะลดให้นะครับ สำหรับคนที่ชมคลิปนี้ก็กดติดตาม ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ
แล้ววันพรุ่งนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
และขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ